สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราก็อยู่กันที่เบื้องหลัง EP 5 เฮีย
I saw you EP ที่ 5 ครับผม เฮ้ย นี่คือความฝันครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
ริวมันขี้แกล้งครับ
เปิดมาโดยการที่
ไอฝันแต่คราวนี้เป็นฝันน่ากลัวอีกแล้ว
โอเค
เป็นฝันแบบ
บรือยี่
อยู่ดีมันก็แบบ ไฟดับ
แล้วซึ่ง
ขึ้นมาแล้วเราไอกลัวใช่ไหมล่ะ แล้วไอมันก็กรี๊ดกรี๊ดอันนี้คือเรื่องของจริงนะ ของจริงคือไฟมันดับใช่ป่ะ
ใช่
แล้วคือไอมันเป็นคนที่กลัวความมืด
มีปุ่มหลัง
เน้นปมเรื่องความมืดของไอว่าแบบไอมันกลัวความมืดอะไรเงี้ยครับซีนนั้นก็คือส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่าซีนนั้นนะผมมันยากนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นเป็นคนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันต้องเป็นกลัวความมืดใช่ไหม
อ๋อปกติเป็นคนไม่กลัวอะไรเลยฮะ
ไม่ค่อยพี่
เก่งดีชอบ
อ๋อโอเค พอมันต้องกลัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหายใจเร็วขึ้นใช่ไหมครับแล้วแบบมันเหนื่อยหายใจเยอะแล้วมันเหนื่อยหายใจเข้าเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยแล้วมันจะชาๆอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกยากนิดนึงต้องควบคุม
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค หน้ามืด เหรอ
ใช่หลังจากซีนนั้นคือหลับไปใช่ป่ะแล้วมันก็มีฝันขึ้นมาก็ฝันก็น่ากลัวเหมือนกันฝันความมืดแล้วแล้วยังเห็นพี่ยูไม่มีหน้าอย่างที่เห็นใน teaser ก็มีโผล่ขึ้นมานะครับผม
ใช่ครับก็หันมาไม่มีหน้าเหมือนผี
วิธีการนั้นทำยังไง ลองเล่าให้ครับ
มีจุดแต้มเพราะว่าต้องไปทำ CG ใช่แต้มแต้มแต้ม
ก็ใช้สีดำป่ะหรือว่าสีอะไรสีเขียวสีดำแล้วแต้มตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ยยัง่ไม่ลบเลยนะนี่เห็นอยู่
สีดำสีดำใช่ครับ ใช อันนี้ไฟ
<laughs> นั่นแหละครับเป็นอีกซีนหนึ่งที่มันจะออกแนวแบบแฟนตาซีหน่อยๆออกมาทาง
แอบมาแบบทาง horror แล้ว
horror นิดนึงละอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็ยากตรงกรีซนิดนึงแบบ
อ๋อไอช่วงหาโน้ตกรีดอะนะ
หาโน้ตกรีซต้องหาโน้ตกรีซว่าแบบเราจะกรีซยังไงดีให้แบบมัน peak note อะ
แล้วทำไมกรีดต้องมีด้วยวะ
ไม่รู้
อ่าฮะ
แอบยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ทุกคนน่าจะได้เห็นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
มาเป็นคีย์นั้นโน้ตนั้น
อาจจะเป็นคีย์นั้นโน้ตนั้น
ฉากแรกจะเป็นที่ผมนอนกับพี่ป่ะที่คุยกันเรื่องพีทครับผม
อ่า ใช่ใช่ใช่คือก็ถามโยแหละว่า
เป็น
สรุปยังไงกับคนชื่อพีทบ้าง
มีการแซวนิดนึงมันก็ไม่นอนกับพีทก็ดีอะไรอย่างนี้
เออมันก็ไม่นอนกับพีทดิมันนอนทำไมกับกูล่ะ
ผมกับพีทรู้สึกว่าจะแบบเป็นแค่คนคุยกันเฉยๆยังไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะว่าด้วยตัวละครของโยอะครับไม่ยอมจริงๆเขาอาจจะคุยเยอะจริงแต่ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ยอมแบบปักหลักอยู่กับคนคนเดียวเหตุผลเป็นเพราะอะไรก็รอติดตามในเรื่องครับผม
ใช่แต่มันก็เป็นมันก็ถือว่ายากตรงที่เก้าอี้นั่งนะมันเป็นฟูกที่เรานั่งแล้วตัวมันไม่เท่ากันไม่ balance
อ๋อเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น bean bag ครับผมเป็น bean bag แล้วเวลานั่งอ่ะมันจะแบบหวบไปเลยเพราะว่าแล้วมันจะไม่สวยในกล้องอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่คือเราก็ต้องจัดหลายๆรอบเพื่อให้มันแบบ
ก็ต้องจัดไปจัดมา
perfect
ใช่ครับใช่แล้ว bean ก็คือนั่งสองคนด้วย
ใช่นั่งสองคน
นั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้กระดกนั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้กระดกอะไรเงี้ย
<laughs> ต่างคนต่างกระดกสรุปก็สุดท้ายก็ balance ด้วยกัน
ใช่สุดท้ายก็หา way ที่มัน balance
ใช่
ก็เป็นช่วงที่ไอเนี่ยกำลังพยายามตามหาตนเองเรื่องเอกอยู่อ่ะแล้วเป็นยังไงตอนนั้น
เลือกเอกคิดใช่ครับ เป็นช่วงเครียดๆอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเครียดกับตัวเองคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาอะไรเงี้ยจน
เคยเกิดขึ้นกับตัวเองปะตอนช่วงเลิกเอกตอนเป็นไง ในชีวิต
โหมก็มีแบบมีเครียดเหมือนกันเพราะว่าคณะของผมอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเอกให้เลือกแล้วก็
จุฬา นิเทศศาสตร์นะครับ
ที่จุฬาแล้วมันมีหลายเอกมันประมาณ7
จุฬานิเทศศาสตร์ครับ
ครับผมแล้วมันก็มีหลายเอกมีอะไรประมาณนี้จุฬาไม่เอาเราเหรอ
ไม่เอาละ
<laughs> นั่นแหละมันมีหลายเอกก็เคยมีแบบปัญหาว่าเราก็เลือกไม่ถูกว่าจะเลือกไงแต่ไม่เครียดเท่าไอขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนไออ่ะตัวละครไอเนี่ยก็อาจจะได้เห็นแล้วว่ามัน
มันตามหาตนเองเลยตอนนั้นนะใช่
ใช่มันตามหาตนเองอยู่เลยอะไรเงี้ยครับ
อิงก็เป็นคนที่มีเอกอยู่แล้วของตัวเองที่มั่นใจว่าจะเข้าตรงนี้แต่ไอมันก็ยังวุ่นวายเกี่ยวกับความฝัน
ใช่ครับ
เรื่องเอกมันก็ไม่ค่อยจะแบบว่า
ยังเหมือนแบบเหมือนเด็กม.ปลายที่ไม่รู้ว่าจบไปจะเรียนอะไรต่อที่มหาลัย
ใช่แต่อิงก็บอกว่าเนี่ยมันก็เข้าสาขามึงชอบไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันเบี่ยงเบนไปเรื่องความฝันมากกว่า
อืม
จนแบบว่าก็แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรอ่ะเราก็แนะนำไปให้เพื่อนแล้ว
อื
ใช่
ม
ตัวของไอตอนเด็กที่กำลังจะเล่าถึงปูมหลังแล้วว่าไอกลัว
เฮ้ยกลัวความมืดเพราะอะไรมีการเล่าแบบคลี่คลายออกมาหน่อยแล้วว่าแบบเหตุการณ์ที่ไอมันเจอจริงๆแล้วมันกลัวเพราะอะไรมันไม่ได้กลัวเพราะแบบ
พี่อยู่แกล้ง
พี่ยูแกล้งแต่ว่ามันกลัวเพราะว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช
ก็จะได้เห็นกันว่าแบบเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะซ่อนแอบกับเพื่อนแล้วก็แบบ
่ ไอ้ซ่อนแอบกับเพื่อนตอนคืนอ่ะใครเขาคิดนะ
ซนเนาะ
ทำได้ไงอ่ะเด็กขนาดนั้นอ่ะเป็นนี่ยังไม่กล้าเลยแล้วในโบสถ์อ่ะ
แล้วในโบสถ์อ่ะ
What
ไม่กลัวเลยไอตอนเด็กน่ารักน้องคือ น้องจะออก
ผมยาวมาก
ใช่น้องผมยาวมาก
น้องเล่นเก่งมาก
น้องเก่งมากคือซีนตอนเด็กส่วนใหญ่มันจะเป็นซีนแบบโอ้โหดราม่าอะไรเงี้ยครับ
สำหรับน้องดราม่าเกือบหมดเลยด้วยซ้ำซึ่งพอคลี่คลายเรื่องนี้ไปเหมือนแบบตัวยูก็แบบคลี่ปมของตัวเองลงไปอีกด้วยว่าแบบ อ๋อไม่ใช่ความผิดเรานี่หว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นแบบปลดล็อกมากกว่า
เจอพี่วานอันนี้ก็จะเป็นซีนที่ต้องมีคิวประมาณหนึ่งคือมันจะเป็นจังหวะที่คนเดินเข้ามาแล้วก็แบบทำน้ำหกใส่พี่วานแต่ว่าไอเนี่ยไปเห็นก่อนแล้วก็เลยไปช่วยทันอะไรเงี้ยครับแล้วน้ำหกใส่ไอแทน ซึ่งความเป็นจริงแล้วพอไปกันปุ๊บน้ำไม่หกไอเลยน้ำหกวานแต่ว่ามันก็สามารถทำให้มันแบบดูเปียกดูแบบดูเหมือนได้แบบที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันนะครับ
อ้าว
ใช่
กว่าจะมาชนกันกว่าจะให้เป๊ะ
ต้องชนให้สวยด้วยต้องชนให้เป๊ะ
ใช่ให้สวยนู่นนี่นั่น
น้ำหกใส่เสื้ออีกถ้าสมมุติว่ามันไม่ผ่านก็คือแบบต้องเป่าเสื้อเปลี่ยนเสื้ออะไรเงี้ย
ใช่ต้องเป่าเสื้อให้มันแห้งปุ๊บแล้วเอาใหม่เพราะมันแบบว่า
อืม ใช่เอาใหม่
คือกล้องมันก็ยากเพราะมันมีหลายคนเนาะ
คือ อืม
ทั้งยืนทั้งนั่งมั่งทั้งเอ็กซ์ต้ามั่งอะไรเงี้ย
ตอนแรกคุยกันว่าวานเปียกแต่โยเปียกนะครับในเรื่อง
เดินเดินอยู่ปุ๊บเอ้า
<laughs> กระเด็นเออ
กระเด็นไปทางโย
กระเด็นไปโดนหมดเลย
<laughs> โดนหมดเลยไม่โดนมาเลย
เออไปโดนวานโดนโยด้วย
แล้วก็พอมันเป็นซีนนั้นนะมันก็เลยต่อมาแบบพี่ว่าขอแบบเป็นคนส่งไอที่บ้านได้ไหมแล้วเขาก็มาส่งแล้วก็แบบมาเจอพี่หน้าบ้าน
มาเจอ อ๋อแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยไอเขาจะแบบเราทำงานอยู่แล้วเหมือนแบบมีคนส่งแซนด์วิชมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบอ๋อรู้แล้วว่าใครส่งมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเราก็เหมือนว่าอาจจะเป็นแบบเฮ้ยซื้ออะไรกลับไปให้เขากินบ้างดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป หาเขาที่รั้วข้างบ้านที่มันติดกันแล้วเหมือนแบบซื้อขนมมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อของที่เขาชอบมา แต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มแล้วว่า <coughs> นั่นแหละก็เริ่มแบบเหมือน turn เขาขึ้นมาเป็นแบบไม่ใช่น้องแต่ว่ามันมากเริ่มมากกว่าน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
มียุงเยอะมากครับตอนนั้น
มากครับ
อะไรเอ่ย
กล้องนู้นไม่เห็นแต่กล้องนี้เห็นนะครับ
เต็มเลย
นี่คนช่วยชีวิตคัดไม่ได้
เหมือนจะเปียกมากกว่า
หล่อลื่นนะผม
ชื่อเครื่องนอนโลตัสใครๆก็หลับสบายครับ ไม่ว่าอากาศจะเป็นแค่ไหนแค่ผมก็หลับสบายครับ
รักโลตัสครับ
พวกผมปกติชีวิตจริงเป็นคนตรงเวลาครับผมเวลา present จะมาก่อน